สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครน้องโลลิแวมไพร์สาวอายุ 200 ปีเจมมี่นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู skill ของน้องเจมมี่กันเลยนะครับว่าทำอะไรได้เจมมี่นะครับก็จะเป็นตัวละคร Attacker ที่มี cost อยู่ที่ 17 นะครับ skill passive ของเธอนะครับ Hunting Time เมื่อเจมมี่ตายเนี่ยจะถูกชุบชีวิตขึ้นมาได้ 1 ครั้ง หลังจากชุบชีวิตเนี่ยจะได้รับ Attack 100% Defense 100%แล้วก็เลือด 1%นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะได้เกจท่าไม้ตายเต็มด้วย เมื่อ 5 ดาวนะครับ skill นี้จะได้รับการชุบชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้งทำให้เจมมี่เนี่ยสามารถเกิดใหม่ได้ 2 ครั้งนั่นเอง แต่การชุบชีวิตครั้งที่ 2 นะครับ Attack ของเจมมี่เนี่ยจะถูกลดลง 50% skill ท่าไม้ตายนะครับ Cross Fist สร้างความเสียหาย 420%ใส่เป้าหมาย 1 ตัวนะครับ เมื่อ 4 ดาวนะครับ skill นี้จะเพิ่มความเสียหายอีก 17%ตาม HP ที่เหลืออยู่ของเป้าหมายนะครับ แต่ว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะไม่เกิน 400%ของ Attack ของเจมมี่นะครับ skill พิเศษของเธอ Bloody Slice สร้างความเสียหาย 165%ใส่เป้าหมาย 1 ตัว และสุ่มเพิ่มค่า Life Steal Rate 20%ให้กับเพื่อน 1 คนนะครับผม buff นี้จะอยู่จนกว่าจะจบการต่อสู้นะครับ เมื่อ 6 ดาวเนี่ยจะเพิ่มค่า Life Steal Rate อีก 10%รวมเป็น 30%และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีบอกในรายละเอียด skill นะครับก็คือตัวเจมี่เนี่ยจะสามารถตีดูดเลือดได้ทุกท่านะครับก็คือการโจมตีปกติการใช้ skill ของเจมี่เนี่ยจะดูดเลือดได้หมดเลยนะครับแล้วดูดค่อนข้างแรงด้วย ต่อให้ไม่ใส่ของดูดเลือดก็ยังสามารถดูดเลือดได้อยู่นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเจมี่เลยก็ว่าได้ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ที่ผมแนะนำนะครับ ตัวอาวุธเนี่ยแนะนำ2อย่างก็คือ Dragon Hound หรือ Butterfly Hunter นะครับ ในส่วนของเครื่องป้องกันนะครับ แนะนำเป็น Uniform of Justice Scarlet Cuirass หรือ Distant Memories นะครับ ในส่วนของรองเท้าแนะนำเป็น Sakura Lane หรือ Rhythmic March นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเครื่องประดับก็จะแนะนำเป็น Swaying Vine Glasses Fiery Shawl หรือ Sincere Prayer กับ Knowledge Band นะครับ ก็เลือกใส่เอานะครับ 4 อย่างนี้ต่อมาเรื่องการใช้งานของเจมมี่นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะโชว์อุปกรณ์สวมใส่ที่ผมใส่ให้ดูก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าผมใส่อะไรบ้างอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือ Dragon Hound Level 60 Uniform of Justice Level 60 Sakura Lane Level 60 แล้วก็ Sincere Prayer Level 60 นะครับ อันนี้ผมก็จะ build เป็นแนวแนวสายเพิ่ม cri นะครับผมออกแนวตีติด cri บ่อยๆหน่อยเนาะจริงๆ Sincere Prayer เนี่ยผมอยากเปลี่ยนเป็น Swaying Wild Grass นะครับหรือ Fiery Shawl แต่ว่าตอนนี้มีตัวละครอื่นใช้อยู่ ผมก็เลยใส่ Sincere Prayer ไปก่อนเนาะเอาค่า cri rate เดี๋ยวผมจะโชว์การใช้งานเจมมี่ในหมวด PVP ให้ดูนะครับวิธีการใช้งานเจมมี่หลักๆเนี่ยเราก็อยากเอาเจมมี่ลงไว้เลนกลางเพื่อให้ตี leader ได้นะครับแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีแท้งมาบังก็อาจจะต้องเก็บเจมมี่ไว้ก่อนเนาะเคลียร์แท้งให้ได้ก่อนแล้วค่อยลงเจมมี่นะครับ อย่างกรณีนี้เขาก็เอาแท้งมาบังถึง2ตัวเลยทำให้แบบการฝ่าเข้าไปเนี่ยยากลำบากพอสมควรนะครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถเนาะ
大資本。
ตอนนี้เลนกลางโล่งแล้วนะครับผมก็เอาเจมมี่ใส่เข้ามาเลย ดู damage นะครับ 380,000 เลยนะครับเนี่ยตีทีเดียวเกือบตายเลยนะครับแรงมาก แล้วคราวนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับว่าเจมมี่จะเป็นยังไงเพราะว่า นางเนี่ยสามารถเกิดใหม่ได้นะครับ ใช้ท่าไม้ตายก่อนรอบหนึ่งเนี่ยดูดเลือดด้วยนะครับดูดตั้ง 140,000 เนี่ยดูดแรงมากเลยนะครับผม คราวนี้เจมมี่ตายแล้วก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเกิดใหม่ได้อีกนะครับข้อเสียของเจมมี่เนี่ยคือบางทีตายเกิดใหม่แล้ว โดนตีตายอย่างกรณีเมื่อกี้นะครับที่เห็นเฟอร์นันเบสเนี่ยใช้ท่าต่อเนาะ มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับแต่ถ้า5ดาวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเจมมี่มันเกิดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ซ้ำอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อสู้คนอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเอาเป็นคนนี้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรารอให้เขาลงตัวละครก่อนเนาะอันนี้เขาลงมาแบบนี้นะครับเลนกลางว่างเราก็ลงเจมมี่ไปเลยนะครับจะได้อึดๆนี่จะได้ตีแรงๆเนาะเนี่ยเจมมี่ตายนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดใหม่ได้เนาะ นี่ก็เกิดใหม่ครั้งที่2นะครับแล้วพอตายอีกก็ไม่ต้องกลัวเกิดใหม่ครั้งที่3ได้นะครับ นี่แต่สังเกตนะครับว่า damage เนี่ยจะเบาลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเกิดใหม่ครั้งที่2เนี่ย damage มันจะเบาลงนะครับผม อันนี้ก็เลือดเหลือแค่ 300,000 ก็ลงมาปิดเกมได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวละครเจมมี่ตัวเดียวเนี่ยก็แทบจะแบก PVP เอาไว้ได้เลยนะครับถ้าเราสามารถทำเจมมี่ได้ถึง5ดาวแล้วนะครับผมเจมมี่ของผมก็อยู่ที่5ดาวเนาะเดี๋ยวสู้กันอีกสักคน2คนละกันนะครับนี้เราก็รอเทคนิคเหมือนเดิมนะครับก็คือรอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลงตัวแทงมาก่อนเนาะ ให้เคลียร์ให้เลนกลางมันโล่งก่อนพอเลนกลางโล่งเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยลงเจมมี่มาตีนะครับ เลนกลางโล่งละแล้วก็ลงเจมมี่มาเลยนะครับผม 330,000นี่ขนาดไม่คลินะครับเนี่ยยังแรงขนาดนี้เลย เนี่ยตีคนเดียวได้เลยนะครับเนี่ย สบายๆต่อให้ฝ่ายตรงข้าม buff เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยก็ ยังตีแรงอยู่นะครับ
ヤマタの力よ。
美味珍味百味。
เกิดใหม่ครั้งที่1แล้วก็เกิดใหม่ครั้งที่2นะครับผม
美味珍味百味。
เนี่ยสบายมากเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คนเดียวเกือบจะชนะแล้วเนาะก็นี่จะเห็นได้ว่าเป็นความเก่งกาจของเจมมี่นะครับในโหมด PVP เดี๋ยวเรามาลองใช้เจมมี่ในโหมด PVE กันบ้างนะครับในโหมดนี้นะครับผมก็จะลองใน Dream Expedition World E นะครับ ตีคิรายา ที่ CP 380,000 นะครับผมตอนนี้มันยังมี buff damage 30% อยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็เรื่อง damage ก็อย่าไปซีเรียสนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเจมมี่ก็ใช้งานได้ใน PVE นะครับผมจริงๆเนี่ยเจมมี่เป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้ทุกที่นะครับเพราะความสามารถในการชุบชีวิตเนี่ยมันไปไหนก็ได้เนาะ มาถึงก็เดี๋ยว ตัวคิรายาเนี่ยมันจะสู้ลำบากนิดนึงนะครับ ก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามลงตัวละครมาเยอะๆก่อนเนาะเราค่อยลงตัว AOE ไปเคลียร์ พอเคลียร์เสร็จแล้วเราก็ลงเจมี่นะครับ
美味珍味百味。
300,000 นะครับผม ตายเกิดใหม่ได้ไม่เป็นไร
美味珍味百味。
นี่ก็จะลำบากแล้วนะครับเพราะว่าถ้าคิรายามันใช้ skill เกาะได้เนี่ยมันบวกเกาะค่อนข้างเยอะเนาะ
ごちそうさま。
แต่ก็เห็นได้ว่าพอเจมมี่เพราะเจมมี่สามารถตายเกิดใหม่ได้นะครับแล้วก็ดูดเลือดได้เนี่ยทำให้เจมมี่เนี่ยยืนได้นานกว่า attacker ตัวอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นพวกตัวละครอื่นๆอย่างคาซึมิอะไรพวกนี้โดนตีทีก็ตายแล้วนะครับไม่ค่อยได้ยืนจนจบ fight อย่างนี้เนาะ และนี่ก็เป็นการ showcase ตัวละครเจมมี่ในโหมด PVE แบบคร่าวๆนะครับคือเจมมี่เนี่ยมันใช้ได้ทุกโหมดนะครับผมไม่ว่าจะ Dream Expedition ไม่ว่าจะใน PVP หรือว่าใน Guild War นะครับเดี๋ยวผมโชว์ในส่วนของ Guild War สักหน่อยหนึ่งละกันเจมมี่เนี่ยเหมาะมากๆกับ Guild War นะครับเพราะว่าบอสใน Guild War เนี่ยเลือดเยอะทำให้เจมมี่เนี่ยถ้าไม่ตายตีแรงขึ้นแต่ว่าบอสในสัปดาห์นี้นะครับตอนนี้บอสมันเพิ่งรีเนาะก็อยู่ที่เลเวล38นะครับ อยู่ที่ด่าน38เนาะแล้วก็เจมมี่เนี่ยได้ buff ในสัปดาห์นี้ด้วยเพิ่ม damage 15% นะครับเพราะฉะนั้น damage ของเจมมี่มันก็อาจจะไม่ตรง
リーダー様の力になります。
ตาม ความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวใส่มาให้ดู
世界が平和でありますように。
จริงๆเนี่ยเจมมี่สามารถโซโล่บอสในเลเวลต่ำๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูละกัน นี่นะครับมาถึงผมลงเจมมี่เลยเนาะ
美味珍味百
บอสก็เลือด 1,800,000 นะครับเนี่ยตีทีก็320,000แล้วนะครับก็ขนาดไม่คลินะครับเนี่ยก็ตีแรงมาก
味ごちそうさま。ごちそうさま。
ยืนคนเดียวได้เลยนะครับกับบอสเลเวลต่ำๆแบบนี้สบายมากนะครับ
美味珍味百味。
สามารถตีดูดเลือดเพื่อแบบ
妖精の
ซื้อเวลาได้ด้วย
沈め。美味珍味百味。
ก็จบบอสได้ง่ายๆนะครับก็อย่างที่ เห็นนะครับคือบอสเนี่ยยังเลเวลน้อยอยู่เนาะก็ โชว์ให้เห็นเฉยๆว่าเจมมี่เนี่ยตีแรงแล้วก็สามารถยืนด้วยตัวเองได้คนเดียวไม่ต้องมีแท้งคนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงในหมวดของ Tencent สักนิดหนึ่งละกันนะครับเพราะเจมมี่เนี่ยมี3ชีวิตเนาะก็สามารถเกิดได้2ครั้งนะครับทำให้เจมมี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมว่าเก่งมากใน Tencent นะครับสามารถตีตัวละครตายได้ตัวหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดโดนตีกลับตายเนี่ยสามารถเกิดมาตีใหม่ได้นะครับแต่ว่า ต้องระวังในส่วนของ ตอนเกิดใหม่นิดนึงตรงที่ถ้าเกิดใหม่มาแล้วเนี่ยแล้วศัตรูมันยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะครับก็ระวังศัตรูมันตีสวนกลับมาก่อนที่เจมมี่จะได้ใช้ท่าไม้ตายนะครับมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆอย่างที่บอกไปนะครับคือแบบเกิดมาแล้วยังไม่ทันทำอะไรก็โดนตีตายกลับไปแล้วนะครับ ก็เป็นข้อเสียของเจมมี่เนาะ สรุปข้อดีข้อเสียของเจมมี่นะครับข้อดีของเจมมี่เนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ตีเป้าเดี่ยวแรงมากนะครับข้อ2ก็คือสามารถดูดเลือดได้ข้อ3ยังมีแจก buff ดูดเลือดให้กับเพื่อนอีกด้วย ข้อ4นะครับเกิดใหม่ได้ถึง2ครั้งซึ่งเป็นตัวละครตัวเดียวที่สามารถทำได้นะครับยังไม่มีตัวไหนสามารถเกิดใหม่ได้ถึง2ครั้ง มีฟีบี้ที่เกิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับส่วนข้อเสียของเจมมี่เนี่ยก็คือใช้ cost เยอะทำให้จัดทีมยากนะครับ หมายถึงอะไรเดี๋ยวผมให้ดูสักนิดหนึ่งการจัดทีมให้เจมมี่นะครับมันก็จะจัดทีมยากลำบากนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเจมมี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ cost ค่อนข้างเยอะนะครับแล้ว leader ที่ผมว่าเหมาะกับเจมมี่ที่สุดก็คือ leader Hunter นะครับ leader Hunter เนี่ยเราต้องมีการจำกัด cost ให้ไม่เกิน14แล้วคราวนี้พอ cost เจมมี่เยอะเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถใส่ตัวละครที่ cost เยอะกว่า14ได้น้อยลงนะครับอย่างในกรณีทีม PVP ของผมครั้งนี้นะครับก็จะอยู่ cost ที่14พอดีเลยเนาะแต่ว่าตัวละครที่ cost เกิน14เนี่ยผมจะใส่ได้ไม่เยอะนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมใส่เซเลน่ามิยุกิ นิโคล่ากับ เทอร์ซี่นะครับที่ cost อยู่ที่15ซึ่งมันเกิน14มาแค่1จุดเนาะแต่ลองนึกนะครับว่าถ้าสมมุติเราอยากใส่ ตัวละครที่แบบ cost 16ขึ้นไปอย่างนี้นะครับเช่นอยากใส่แอนนาสมมุติผมอยากถอด เฮอร์ซี่ออกแล้วใส่อันนานะครับ ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า cost เกิน 14 หรือว่าใครมีอย่างตัวละครอย่างคาซึมินะครับคาซึมิก็อย่างที่รู้กันว่าคาซึมิก็ cost 17 นะครับ cost เยอะมาก เพราะฉะนั้นการจัดทีมโดยที่มีเจมมี่อยู่เนี่ย เราต้องคำนึงถึง cost เอาไว้ให้เป็นสำคัญ เพราะว่าเราอยากได้ buff leader อันนี้นะครับ ที่ทำให้ตีตัวละคร leader ฝ่ายตรงข้ามแรงขึ้นถึง 30%เลยนั่นเอง ก็เป็นข้อเสียของเจมมี่อย่างหนึ่งนะครับผม แล้วข้อสุดท้ายส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือเจมมี่เนี่ยเป็นตัวละครโลลิที่หน้าอกเล็กนะครับ ก็เป็นตัวละคร God tier สำหรับผม แต่ไม่อยู่ในขั้น waifu tier นะครับ waifu tier เนี่ยเป็น tier ที่สูงที่สุดที่ผมตั้งไว้นะครับผมก็คือเป็นตัวละครที่สวยและเก่งนะครับ สรุปนะครับเจมมี่เนี่ยเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะความสามารถในการชุบชีวิตได้ถึง 2 ครั้งและ damage ที่รุนแรงทำให้เธอเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มตัวละคร Attacker ที่เก่งที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ก็อยู่ในระดับเดียวกับคาซึมิเลยนะครับผม และเธอยังสามารถใช้งานได้ดีในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในโหมด PVP หรือว่า PVE แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณอยากใช้เจมมี่คู่กับ Leader Hunter เนี่ย ซึ่งผมมองว่าเป็น Leader ที่เหมาะที่สุดกับเจมมี่เนาะ คุณต้องเตรียมทีมให้พร้อมรองรับกับ cost ที่สูงลิ่วของเจมมี่เอาไว้ด้วยนะครับ จะใช้เจมมี่คู่กับคาซึมิเนี่ยก็ต้องทำทีมรองรับไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า cost มันจะทะลุ 14 แน่นอนเนาะและนั่นก็เป็นรีวิวทั้งหมดเกี่ยวกับตัวละครเจมมี่นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ